Hey everyone วันนี้มาพบกับ Teacher พลอยอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น ดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการใช้ any นั่นเองค่ะ any นะคะจะมีความหมายว่าบางหรือบ้างนะคะ แต่ไม่มีการระบุจำนวนที่แน่ชัด โดยคำว่า any เนี่ยก็จะมีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า some แต่ any เนี่ยจะใช้กับประโยคคำถามและก็ประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ส่วนตำแหน่งการวาง n อ่าคำว่า any นะคะ ก็จะวางหน้าคำนามที่ขยายนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูการใช้ any ในประโยคคำถามก่อนนะคะ เราจะสามารถใช้ any เนี่ยนำหน้าคำนามพหูพจน์ทั้งที่นับได้และนับไม่ได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Do you have any question? คุณมีคำถามอีกบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่ง any เนี่ยก็นำหน้าคำนามพหูพจน์นั่นเอง พหูพจน์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า questions นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ Do you have any money? คุณมีเงินอีกบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งคำว่า money นะคะ ก็จะเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเอง ต่อมานะคะ การใช้ any ในประโยคปฏิเสธนะคะ โดยคำว่า any ในบริบทประโยคปฏิเสธเนี่ยจะมีความหมายว่าเลยนั่นเอง เพื่อเป็นการเน้นความชัดเจนของการปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ I don't have any questions. ฉันไม่มีคำถามอะไรเลย any ก็ยังคงนำหน้าคำนามพหูพจน์ในประโยคปฏิเสธอยู่นะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ There is not any water in the bottle. ไม่มีน้ำอยู่ในขวดเลย ซึ่ง any เนี่ยก็ยังคงนำหน้าคำนามนับไม่ได้ในประโยคปฏิเสธประโยคนี้อยู่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู exercise หรือว่าแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความเข้าใจของเรากันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ There is any milk in the glass นะคะ This is correct or incorrect? เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย Yes, this incorrect ข้อนี้ผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Is there any soup in the bowl นะคะ สังเกตง่ายๆเลย ข้อนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย มีเครื่องหมาย question mark แบบนี้ก็คือประโยคคำถามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Is there any soup in the bowl ใช้ any ถูกหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย Yes, it's very good, it's correct นะคะ ข้อนี้ใช้ any นะคะ ถูกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ต่อมา I don't have any bread อ้าว มี don't have แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลย Yes, this correct ข้อนี้นะคะ เป็นประโยคปฏิเสธก็ใช้ any นะคะ ก็ถูกต้องแล้ว ต่อมานะคะ Do you have any money? ว้าว มี question mark เป็นประโยคคำถามอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย Is correct or incorrect? Yes, it's correct นะคะ ข้อนี้ใช้ any นะคะ ในประโยคคำถามถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ The teacher doesn't have any chalk อ่า มี doesn't have แสดงว่าเป็นอะไรคะ ประโยคปฏิเสธนั่นเอง ใช้ any ก็ถูกต้องแล้ว ไหนดูเฉลยเพื่อถูกความถูกต้องอีกทีนึง Yes, it's correct เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ Is there any jam in the jar? อ่า มีเครื่องหมาย question mark แบบนี้จำได้ไหมคะว่าถ้าเป็นประโยคคำถามก็จะต้องใช้ any นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย Is correct นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Teacher Ploy ด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้านะคะ See you again next time.